สวัสดีครับ ผม Mr.Dunpurin นะครับตามคำเรียกร้องโดยนะครับที่ คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมได้สอนเกี่ยวกับการ die-cut รูปภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามสัญญานะครับในคลิปนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับการสร้างแบนเนอร์นะครับ หรือว่าสร้างรูปภาพนะครับ หรือว่าสร้างปุ่มกระพริบกันนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ เหมือนอย่างกับตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเอาไว้สำหรับนะครับติด โฆษณานะครับ ติดแบนเนอร์นะครับ ประมาณว่าแลกลิงก์หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือจริงๆหลักการแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องรู้หลักการก่อนนะครับว่าแบนเนอร์ทำไมมันกระพริบได้นะครับ การที่มันกระพริบนะครับ มันเหมือนมันเหมือนมันเคลื่อนไหวได้นะครับ ในแต่ละภาพนะครับก็คือ หลักการมันก็คือการเอารูปภาพนะครับ หลายๆรูปภาพนะครับมาต่อกันนะครับ แล้วก็ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะระยะระยะที่มัน กระพริบหรือว่าระยะที่มัน fade นะครับ แล้วแต่ว่าเรากำหนดจะเอากี่วินาทีนะครับ นี่คือหลักการของการทำแบนเนอร์กระพริบนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสอนเพื่อนนะครับ โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับ จะขอยกตัวอย่างนะครับ อัน แบนเนอร์ตัวแรกนะครับ ปุ่มกระพริบตัวแรกนะครับผม พร้อมกันหรือยังเอ่ยนะครับ ถ้าพร้อมก็ นะครับไปทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องมีโปรแกรมสองโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือนะครับ โปรแกรมหลักเลยนะครับ ก็คือโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ในที่นี้ผมใช้เวอร์ชัน cs สอง นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำขอให้เป็น cs ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Easy นะครับ GIF หรือว่า GIF นะครับ Enter N Animator นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้สองโปรแกรมนี้นะครับผม พร้อมแล้วนะครับ เรา ใช้โปรแกรม Photoshop กันก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ การ ทำพวกแบนเนอร์กระพริบอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นการทำ โฆษณานะครับ ให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ถ้าเราทำ แบนเนอร์นะครับ แต่ว่ามันเป็นข้อความเฉยๆนะครับ มีรูปภาพเฉยๆมันก็ไม่น่าสนใจนะครับ ก็คือมันจะเวลาเวลาเราอ่านข้อความไปหรือว่าอ่านไปเจอโฆษณา มันก็จะไม่น่าสนใจ มันก็จะผ่านไปใช่ไหมครับก่อนอื่นนะครับ เราต้องมา เขาเรียกว่านะครับกำหนดไซส์ของมันก่อนนะครับกำหนดไซส์ของแบนเนอร์นะครับผมจะเอาขนาดนะครับ standard เลยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาตรงไฟล์นะครับ แล้วก็ new นะครับ ขนาดที่ประมาณว่าเขาเอานิยมไปติดในเว็บไซต์กันนะครับ ขนาดนะครับ ผมจะขอใช้ที่นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ ส่วนสูงนะครับ height อ่าเก้าสิบ นะครับ resolution นะครับ resolution ก็คือความละเอียดของรูปภาพนะครับ ผมเอา เจ็ดสิบสอง ก็แล้วกันนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสอง นี่ก็คือขนาดปกตินะครับ ขนาดจริงๆเลยนะครับ ถ้าที่เขาทำกราฟิกกันนะครับ เขาจะตั้ง resolution สูงๆนะครับ เพื่อให้ภาพมันมีความละเอียดแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ อย่างอื่นนะครับ เราต้องกำหนด color mode ก็ อาร์ จี บี นะครับ ก็คือเป็นสีนะครับ แล้วก็ background content ตรงนี้นะครับ ก็เอาเป็น white นะครับ อันนี้ เป็น white นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เป็น white แล้วก็กดโอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับในส่วนของพื้นที่ อ่า มันเรียกได้หลายอย่างเนาะ ในที่นี้ผมเรียกว่าแบนเนอร์ก็แล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนนะครับ อ่าแบนเนอร์นี้ครับผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ คูณ เก้าสิบ พิกเซลนะครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมสอนไว้นะก็คือเราต้องสร้าง layer ขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า เป็น background ต้นฉบับเนาะเราก็จะไม่เอานะ เพราะว่ามันล็อกไว้ก็คือจะทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ ลากมาตรง layer ตรงนี้นะครับ มันก็จะก๊อปนะครับ ปิดตามันมันซะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เทสีนะครับ การเทสีของ Photoshop นะครับ จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ นั่นก็คือเทสีแบบธรรมดานะครับ ตรงนี้นะครับ Paint Bucket Tool ตรงนี้นะครับ กับ กับที่มันเป็น Gradient ตรงนี้ก็คือไล่สีนะครับ เราธรรมดาก็พอเนาะนะครับ เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้เอานะครับ เอาแบบเป็นเทสีธรรมดานะครับ หลังจากนั้นเพื่อนให้เลือกสีนะครับ ตรงนี้เป็นเป็น background สีขาว ถ้าเพื่อนเทมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าเปลี่ยนก่อนนะครับ อ่าเอาสีเหมือน ผมเมื่อกี้เลยเนาะนะครับ เอาสีนี้เลยเนาะ นะครับ มันจะได้ง่ายไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ มีรูปอะไรสวยๆ สามารถเอามาแต่งได้นะครับ เพราะว่า ในคลิปก่อนนั่นก็คือสอนการ die-cut แล้วไงนะครับ เพื่อนๆจะเอารูปอะไรก็ได้นะสวยๆงามๆมาใส่อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือก พื้นหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาสีเขียวก่อนเลยนะครับ จะได้สดชื่นนะครับ สีเขียวเนี่ยตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ เอากี่ร้อยสีก็เลือกได้เลยนะครับอ่ะผมเอาสีเขียวเนาะนะครับ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ กดเทสีเลยนะครับปึ๊บนี่ผมก็จะได้ background สีเขียวแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เขียนข้อความลงไปนะครับ ผมจะขอใช้ข้อความเดิมนะครับเพื่อนๆก็ใช้นะครับ เครื่องมือตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องมืออ่าเขาเรียกว่าเครื่องมือ Type Tool นะครับหรือเครื่องมือถ้าเป็น Microsoft Word ก็คือเอาไว้เขียนเอาไว้พิมพ์นี่แหละนะครับอ่าอย่าลืมเปลี่ยนสีนะครับ นี่มันเป็นสีเขียวเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไม่ออกนะครับอ่าผมเอาสีดำก็แล้วกันนะครับ สี standard เลยนะครับ ปึ๊บ นะครับอ่า ขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะ ครับ เป็นเจ้าของ ธุรกิจ เริ่มต้น สี่ร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ มันไม่พอไงนะครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่ นะครับ เราสามารถย่อก็ได้นะครับ แต่ถ้า ถ้าเราย่อเล็กเกินมันก็จะ ข้อความมันก็จะไม่เด่นไงนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นที่ข้อความนะครับ เอาสั้นๆง่ายๆนะครับ ได้ใจความนะครับ อ่ะ ถ้าเราจะย่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ เคยสอนแล้วเนาะนะครับ ก็คือให้กด แป้นพิมพ์นะครับ กดตัว Control นะครับ แล้วก็ปุ่ม T นะครับ T Tiger นะครับ Control แล้วก็ T Tiger นะครับ แล้วก็มันจะมีเส้นนะครับ เส้นให้เราสามารถ ย่อขยายได้นะครับ เอาเมาส์มาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ลูกศรเนี่ยนะครับ สามารถย่อขยายได้นะครับปึ๊บอ่า ประมาณนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ จัดให้มัน center หน่อยนะครับ ให้มันตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆจะทำอะไรไม่ได้ เพื่อนๆต้องกด ตัว enter บนแป้นพิมพ์ก่อนนะครับ ให้ตัวปุ่มกรอบมันหายนะครับหลังจากนั้นเราเน้นคำว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราก็เอาเมาส์ไปเลือกตรง Type ทูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ คุมก่อนนะครับ จะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับข้อความให้คุมก่อนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ผมจะเปลี่ยนเป็น สี แดงก็แล้วกันนะครับ ให้มันเด่นหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับ สีแดงแล้วก็ขยายให้มันหน่อยให้มันใหญ่ๆกว่านี้นะผมใช้หกสิบใช่ไหมนะครับ มันก็ต้องใหญ่กว่านี้นะครับอ่ะพิมพ์เองดีกว่านะครับ เจ็ดสิบสอง มันก็ เจ็ดสิบสอง ใหญ่ไหม มันก็ พอใช้ได้เหมือนกันเนาะอ่ะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือมันแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆจะออกแบบยังไงให้มันเด่นนะครับ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ก็คือเน้นคำว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้แบนเนอร์ตัวแรกแล้วนะครับ ทำการเซฟเลยนะครับ เข้าไปตรงไฟล์นะครับ ในที่นี้ผมขอแนะนำให้ใช้ Save for Web นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาขึ้นเว็บนะครับ Save for Web ปุ๊บ อ่า มันจะมีให้เลือกสี่ เขาเรียกว่า สี่ตัวนะครับ ความละเอียดนะครับ มันแตกต่างกันที่ความละเอียด ผมจะขอใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆบางคนที่ใช้โปรแกรม Photoshop ใหม่ มันอาจจะมีแค่สองตัวนะครับ หรือว่ามีแค่ตัวเดียวนะครับ ให้เพื่อนเลือกตรงนี้นะครับ four up นะครับ หรือว่า สี่ up นี่นะครับ อ่า แล้วก็เลือกตรงนี้เนาะ อันที่สองนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนก็กด save นะครับ เลือกโฟลเดอร์ของเรานะครับ อันนี้เพื่อนอาจจะเซฟเป็น อ่า ผมขอเซฟเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้เนาะ ก็คือแบนเนอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำสองอันนะครับ เราเอามาต่อกัน กดเซฟนะครับ อันอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตรงนี้เป็น JPEG นะครับ กดเซฟ ปึ๊บ โอเค นี่เราก็จะได้ละนะครับ คราวนี้เพื่อนไม่ต้องไปสร้างใหม่นะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนข้อความละนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แค่ นะครับ เปลี่ยนสี background ขึ้นมานะครับ อ่ะ ก๊อปก่อน ของผมเป็นสีอะไรนะเมื่อกี้ สีแดงหรือเปล่า อ่ะ สีแดงนะครับ ตัวหนังสือตรงกลางสีเหลืองนะครับ โอเค อ่า ก๊อป background สีเขียวลงมานะครับ ปิดตามันไว้ เราไม่เอาละอันเนี้ยนะครับ เราจะใช้อันนี้นะครับ เทสีแดงเลยนะครับ อ่า สีแดงเนาะนะครับ เป็น bracket two นะครับ สีแดงนะสีแดงอยู่แล้วนะครับ กดเทสีมันเลยนะครับ ปึ๊บ นี่สีแดงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมหายไป เดี๋ยวผมจะใส่ข้อความเป็นสีเหลืองเนาะนะครับ อย่าลืมปิดตานะ ถ้าไม่ปิดตาเดี๋ยวมันจะมีสีเขียวมาด้วยนะครับ มันเป็นการซ้อน layer นะครับ ไม่ต้องไปสนใจ อ่า Type ทู นะครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลือง ปึ๊บ กดโอเคนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็นสีเหลืองก่อน อ่า เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ ต้องคุมนะครับ ทำอะไรกับข้อความทุกอย่างต้องคุมก่อนนะครับ อย่างนั้นมันจะไม่มีผล อ่า สีเหลืองนะครับ กดโอเค เห็นไหมนะครับ เราก็จะได้ปุ่มแบนเนอร์ตัวที่สองแล้วนะครับ หลังจากนั้นเหมือนเดิมนะครับ ทำการเซฟนะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวก่อน อันนี้มันเซฟไม่ได้เห็นไหมอ่า ผมจะบอกให้ทำไมมันเซฟไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เรายังกระพริบอยู่นะครับ ให้ไปที่เครื่องมือ move tool ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ตัวกระพริบมันหายเราถึงจะเซฟได้นะครับ ไฟล์ save for web นะครับ อันที่สองเนาะนะครับ หลังจากนั้นก็กด save นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เมื่อกี้ผมมีตัวเลขแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็ใช้ตัวที่สองนะครับ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็กด save นะครับ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ทั้งสองไฟล์แล้วนะครับ ก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์สอง เห็นไหม อันนี้ผมจะทำง่ายๆเนี่ย ผมทำขยับไปขยับมาเห็นไหม มันก็จะกระพริบ แต่ว่าอันเนี้ยมันยังกระพริบไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่รวมกันนะครับ โปรแกรมที่จะมารวมนะครับ จริงๆ Photoshop มันก็รวมได้นะครับ แต่ว่ามันมันไม่ค่อยมีลูกเล่นเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยแนะนำตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็คือ GIF อ่า Easy GIF Animator นะครับ ติดตรงนี้ทุกทีเลย มันติดที่คอนะครับ อ่ะ กดมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะว่าโหลดได้ที่ไหนนะครับ อ่า พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอ่า wizard หรือว่าเป็นโปรแกรมช่วยให้เราทำง่ายขึ้นนะครับ กดอันแรกเลยนะครับ อ่า create new animation นะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ add image เข้าไปนะครับ เพิ่มรูปภาพเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ อ่ารูปที่หนึ่งแล้วก็รูปที่สองนะครับ เวลาเลือกสองรูปเพื่อนๆก็กดตัว control ไว้นะครับปุ๊บ กด Open เห็นไหมครับ มันก็จะมาสอง สองตัวแล้วนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์ ศูนย์ สอง เนาะนะครับ กด next นะครับ มันก็จะให้เราตั้งค่าว่าจะเอายังไงนะครับ จะให้มัน play infinity ไหมก็คือให้มันวนลูปเรื่อยๆ ให้มันออกกระพริบเรื่อยๆนะครับ ผมก็ตั้งตัวแรกนะครับ yes play anti อ่า animation นะครับ infinity นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกความเขาเรียกว่าที่มันกระพริบเนาะว่าให้มันกระพริบเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น ห้าสิบ เนาะ standard นะครับ ถ้าเราใส่เยอะนะครับ มันก็จะหน่วงเวลา มันก็จะช้านะ มันก็จะกระพริบช้าลงนะครับ แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ เราก็กด next นะครับ ตรงนี้ให้ตั้งค่าว่าจะเอาตำแหน่งมันประมาณไหนนะครับ เอา center เลยไหมนะครับ หรือว่าเอาให้มันอยู่ข้างบนนะครับ ผมเลือก center ดีกว่านะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จะได้พอดี กด next นะครับ มันแล้วแต่นะครับ สองอันนี้มันแล้วแต่ว่างานที่เราจะไปใช้นะครับ เกี่ยวกับอะไร กด next นะครับเห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ finish เห็นไหมครับ เราก็จะได้สองไฟล์นะครับ เวลาเราจะ play ดูว่า เอ๊ะ มันโอเคหรือเปล่านะครับ มันจะมีปุ่ม play ตรงข้างบนเห็นไหมครับ นี่นะครับ Animate นะครับ กดเลยปึ๊บ มีเห็นไหม เหมือนไหมนะครับ เออ นะครับ จริงๆเพื่อนสามารถเอารูป รูปอะไรก็ได้สวยๆนะครับ อ่า มาทำแบบเป็นหน้าล้อเลียนหรือว่าหน้าตลกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อเพิ่มความสนใจอีกทีนะครับ อ่า ยังไม่ขั้นตอนสุดท้ายนะ ได้แค่นี้อย่าเพิ่งดีใจนะครับ อย่าเพิ่งตบมือนะครับ เรายังไม่ได้เซฟไฟล์ตัวนี้เลยนะครับ อ่า กดตรงนี้นะครับ เซฟนะครับ ตัว add ไอตัวรูปเนี่ยนะครับ แผ่นดิส save as เนี่ยนะครับ กดปุ๊บ อ่า เลือกโฟลเดอร์ของเรานะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บไว้โฟลเดอร์เพราะว่ามันจะได้หาง่ายนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะตั้งเป็นอะไรดีนะครับ ad ก็แล้วกันนะครับ ad underscore banner อ่า นะครับ หรือว่าจะภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วกด save ปุ๊บ อ่า แค่นี้แหละนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูผลงานเราว่ามันมาหรือยัง นี่ไงนะครับ ถ้าเวลาดูดูตรงโปรแกรม Windows Photo Builder เนี่ย มันจะไม่เห็นนะครับ เราต้องเอาไปใส่เวลาว่ามันกระพริบได้จริงหรือเปล่า เราต้องเอาไปใส่ในโปรแกรมอะไรก็ได้ที่มันสามารถทำให้รูปมันเคลื่อนไหว อันนี้ผมใช้โปรแกรม PowerPoint เนาะนะครับ ง่ายๆ เทสง่ายๆนะครับ ถ้าใครมีโปรแกรมที่ไว้ดูรูปภาพ มันก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอามาแทรกก่อนนะครับปุ๊บ อ่าวิธี test ก็ ลากลากเอามาใส่ ผมใส่ข้างล่างเนาะอันนี้มันจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับอ่ะกด ฉายสไลด์เห็นไหมนะครับ มาพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่ามันอันนี้เป็นอ่าเป็นต้นฉบับไงอันนี้เป็นของ เขาเรียกว่าไฟล์ลูกไงนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ เขาเรียกว่า อ่า ทำนะครับแบนเนอร์นะครับหรือว่าทำปุ่มกระพริบอย่างง่ายนะครับโดยใช้สองโปรแกรมนะครับก็คือโปรแกรม Photoshop นะครับ cs Up นะครับ cs บวกนะครับแล้วก็โปรแกรม Easy GIF นะครับ Intimate นะครับ Ultimate นะครับผมแล้วก็ นะเพื่อนๆสามารถนะครับนำแบนเนอร์ตรงนี้นะครับไปอาจจะเป็นการแลกลิงก์นะครับหรือว่าจะเอาไปโฆษณานะครับหรือว่าจะเอาไปแปะที่เว็บไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมหวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่ รับชมนะครับคลิปวิดีโอจนถึงวินาทีสุดท้ายกันเลยนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้Mr.Dunpurinนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ